ผมได้ติดตามการทำงานของคุณเศรษฐา กับ กองทัพ มาเป็นเวลาพอสมควร แล้วก็เห็นว่าการทำงานของคุณเศรษฐา กับกองทัพ มีการประสานงานกันอย่างเป็นเอกภาพ แล้วก็เป็นไปด้วยดี ผบ.เหล่าทัพก็มาพบปะพูดคุย มากินกาแฟกัน มาเตะฟุตบอลกัน ทำงานประสานงานเข้าขากันดีมาก คุณเศรษฐาก็ให้ความสำคัญ กับกำลังพล ไปเยี่ยมสถานที่ที่พัก ของทหารของตำรวจ แล้วก็มีแนวความคิดที่จะพัฒนา ที่อยู่อาศัยของ กำลังพลให้ได้รับสวัสดิการที่ดี ผมเห็นว่าคุณเศรษฐา ทำงานค่อนข้างที่จะ เข้าขากัน กับผบ.เหล่าทัพกับกองทัพเนี่ย มากกว่ารัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบันด้วยซ้ำไป เพราะอาจจะเสียมารยาทสักนิดหนึ่งถ้าหากว่าจะพูดว่า หากมีการปรับครม.เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ผมอยากให้คุณเศรษฐา นายกรัฐมนตรีเนี่ยควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะที่ผ่านมาเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นพลเรือน ก็เกือบทุกคน ก็มาจาก นายกรัฐมนตรี ยกเว้นคุณสุทินคลังแสงคนเดียวล่ะ เพราะให้การทำงานของกระทรวง เป็นฝาเป็นฝั่งถูกฝาถูกฝั่ง สอดคล้องกันเนี่ยผมเห็นว่า คุณเศรษฐามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเหมาะสมกว่าที่จะไปควบรัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วยซ้ำไป กระทรวงการคลังเนี่ยหาคนที่จะมาเป็นเนี่ยผมคิดว่าไม่ยาก คนในพรรคเพื่อไทยมีเยอะ หรือไม่ก็จะให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารมารับผิดชอบเกี่ยวกับการเงินการคลังกระทรวงการคลัง ฝึกงาน เรียนรู้ระบบราชการก่อนที่จะ ไปเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคต คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปัจจุบันก็ หากระทรวง ที่เหมาะสมให้กับท่าน ท่านมีความรู้ความสามารถคนหนึ่ง ถ้าหากว่า ยังไม่มีกระทรวงที่เหมาะสมกับท่านก็ให้ท่านมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนก็ได้เพราะว่ายังมีว่างอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ ที่เชียร์คุณเศรษฐามาเป็น รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีวาระซ่อนเร้นอะไรนะครับตรงไปตรงมา เห็นว่าคุณเศรษฐาทำงานเข้าขากันดีเป็นที่ยอมรับของผบ.เหล่าทัพ นะครับและพูดคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันรู้เรื่อง เพราะนั้นก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ จะทำได้แค่ไหนก็แล้วแต่เป็นดุลพินิจของท่านแต่ว่าในฐานะที่ผมเป็น นักสังเกตการณ์ทางการเมืองคนหนึ่งก็อยากจะฝาก ให้กับท่านได้คิดก็แล้วกัน นะครับ